ต่อมาเรามาดูข้อ 4 กันนะครับ ข้อ 4 เนี่ยนะครับ ที่ผ่านมา 3 ข้อเนี่ยครูยังไม่ได้หาโดเมน range เลยนะ ยังเหนื่อยขนาดนั้นใช่ไหม ข้อ 4 ถามเรื่องโดเมนกับ range นะครับเขาให้ฟังก์ชัน fx เป็นแบบนี้ gx เป็นแบบนี้นะครับ มีขอบเขตมาให้ ถามว่าข้อใดถูก เวลาถามข้อใดถูกน้องๆสแกน choice คร่าวๆ ข้อ 1 ถาม range g โดเมน f ข้อ 2 range f โดเมน g ข้อ 3 ข้อ 4 ฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ไหมนะครับ ก็สรุปคือเราต้องหาโดเมนและ range ของ f และ g หมดเลยโอเคนะฮะ เอาทีละอันนะ เราเอา fx มาแกะก่อนนะฮะ ดู fx ว่าเป็นยังไง พิจารณาฟังก์ชัน fx นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ x กำลัง2ลบ1มีขอบเขตว่า x จะต้องอยู่ในช่วงลบ infinity ถึงลบ1นะครับ union กับ 0 ถึง 1โอเคนะฮะ ถามเลยว่าอันนี้คือกราฟอะไร ฟังก์ชันอะไรนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับ เราก็ต้องมาเทียบกับ fx เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c นะครับ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันกำลังสองหรือพาราโบลานั่นเองแบบหงายคว่ำนะครับ เพราะว่า y กำลังหนึ่งถ้าสงสัยอะไรเรื่องเกี่ยวกับพาราโบลาภาคตัดกรวยไปดูพวกภาคตัดกรวยนะครับ อันนี้เราก็ต้องดูก่อนว่า a มันเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้า a เป็นบวกกราฟจะหงาย ซึ่งเราลองเทียบตำแหน่งกันแล้ว นี่ x กำลังสองนี่ x กำลังสองแสดงว่า a อยู่ตรงนี้ครับ คือบวก1นะฮะ a เท่ากับบวก1กราฟจึงหงายนะครับ เป็นพาราโบลาหงาย ต่อมา b ไม่มี b ไม่ปรากฏ c คือลบ1แต่เราไม่ใช้ โอเคนะ ถ้าเราต้องการสเก็ตกราฟอันนี้ครูก็จะต้องหา hk ก่อนนะครับ h มันจะมีสูตรง่ายๆว่าลบ b ส่วน 2a ซึ่ง b เป็น 0 ได้แล้วได้ h เป็น 0 อยากจะรู้ว่า k เป็นเท่าไหร่ k คือค่า y ใช่ไหมเป็นจุดยอดนะเนี่ย hk เป็นจุดยอด k คือค่า y น้องก็เอาตัวนี้นะครับ h เป็น 0 ใส่ลงไปตรง x เราก็จะได้ y ตัวนี้กลายเป็น k เท่ากับลบ1อีกทีหนึ่งนะ การหาจุดยอดของพาราโบลาคือ hk เนี่ยนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วย h เท่ากับลบ b ส่วน 2a ง่ายๆแบบนี้ อันนี้จำนะ ตัวนี้น้องต้องจำมาจากตั้งแต่เรื่องภาคตัดกรวยแล้วนะครับ อันนี้จำ ก็หาออกมาได้ h เป็น 0 h คือค่า x ตรงจุดยอด เพราะฉะนั้นเอา x ไปแทนจะได้ค่า k k เลยเป็นลบ1ตอนนี้น้องๆรู้แล้วว่า กราฟหงายจุดยอดคือ0ลบ1ต่อมาครูถามว่าเป็นกราฟหงายจุดยอดเป็น0ลบ1ตัดแกน x หรือไม่ จุดตัดแกน x น้องๆหาอย่างไรจำได้เปล่า จุดตัดแกน x นะครับ ก็แทน y เป็น0ไปนะฮะ ตรงนี้นะ แทน y เป็น0ไป น้องจะได้ว่า x กำลัง2ลบ1เท่ากับ0แล้วก็แยกตัวประกอบเป็น x ลบ1 x บวก1เท่ากับ0เราก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ1กับ1น้องได้ทุกอย่างแล้วอะมันก็วาดกราฟได้แล้วนะครับ จุดยอดก็รู้แล้ว กราฟหงายก็รู้แล้ว ตัดแกน x ที่ลบ1ถึง1น้องก็วาดกราฟปุ๊บลากเส้น x y ขึ้นมา จุดยอดก็อยู่ตรงเนี้ยถูกไหม x เป็น0 y เป็นลบ1อ่ะ เนี่ย hk x เป็น0 y เป็นลบ1กราฟมันก็จะขึ้นหงายขึ้นแล้วก็ตัดตรงนี้ปั๊บ แล้วมันก็จะหงายขึ้นแล้วก็ตัดตรงนี้ ไปเรื่อยๆ โดยจุดตัดแกน x มันก็คือ x เท่ากับลบ1กับ1เห็นไหม ที่ครูทำเส้นประเพราะว่าเขามีการระบุช่วงเอาไว้ ว่า กราฟนี้เกิดเมื่อ x อยู่ในลบ infinity ถึงลบ1แสดงว่ากราฟนี้มันเกิดอยู่ในช่วงนี้ครับ เกิดอยู่ในช่วงที่ x เป็นตรงนี้นะครับ และกราฟนี้ยังเกิดอีกในช่วง0ถึง1ก็คือจากตรงนี้ ถึงตรงนี้ กราฟเกิดช่วงปิด ตรงนี้นะครับ ครูก็เลยสรุปว่าอ๋อเส้นทึบของกราฟจะเกิดตรงนี้ กับตรงนี้ นอกนั้นกราฟไม่เกิด ทันไหมครูดูค่าของโดเมนว่าอ๋อโจทย์บอกว่า x มันอยู่ในช่วงนี้ กับ x มันอยู่ในช่วงนี้ ฉะนั้น กราฟนี้จะมีโดเมนนะครับตามเส้นทึบที่กราฟมันเกิดขึ้น นั่นก็แปลว่า โดเมนของฟังก์ชัน f ก็คือช่วงที่เขากำหนดมานั่นแหละ คือลบ infinity ถึงลบ1 union กับช่วงปิด 0 ถึง 1 ทันไหม ใช้กราฟนะครับง่ายกว่า แล้ว range ก็คือค่า y น้องๆสังเกตว่า กราฟนี้ค่า y ไม่มีทางต่ำกว่าลบ1เห็นไหม <coughs> แต่หลังจากนั้นขึ้นมาจะมีกราฟตลอด ไม่ว่าข้างซ้ายข้างขวาก็ถือว่ามีกราฟตลอด นะครับ ฉะนั้น ค่า range ของ y นี่เลยครับ พุ่งตรงขึ้นไปนี่เลย นี่คือค่า range ของฟังก์ชัน f เห็นไหมจุดนี้ก็มีกราฟ จุดนี้ก็มีกราฟ ฉะนั้น range ก็คือตั้งแต่ลบ1นะครับลบ1ขึ้นไปถึง infinity นี่คือโดเมนกับ range นะครับของฟังก์ชัน f นะฮะ ได้มาแล้ว ต่อมา โจทย์เขาจะให้เราหาโดเมนกับ range ของ g อีกนะครับ อันนี้ f เก็บไว้ก่อนนะ ทันไหม เป็นฟังก์ชันกำลังสองแบบหงายก็ง่ายๆนะฮะ ตอนนี้เรามาดูฟังก์ชัน g นะครับ gx เป็นยังไง gx เท่ากับ2กำลัง x เมื่อ x อยู่ในช่วงของ ลบ infinity ถึง 0 นี่มันอยู่ในรูปของฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชัน exponential คือ y เท่ากับ a กำลัง x a ต้องมากกว่า 0 และ a ต้องไม่ใช่ 1 นะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะเรียนตอนม.5 ใช่ไหมเทอม 1 บางโรงเรียนก็เอาไปไว้ม.6 ที่แน่ๆคือไม่ใช่ม.4 นะฮะ ตอนนี้ a มันมากกว่า 0 a มันไม่เท่ากับ 1 เราก็ต้องดูว่า a นั้นเกิน 1 หรือน้อยกว่า 1 ถ้า a เกิน 1 เป็นฟังก์ชันเพิ่ม a น้อยกว่า 1 เป็นฟังก์ชันลดครูแยกให้ดูอย่างนี้นะฮะ ถ้า a มากกว่า 1 นะครับ ฟังก์ชันเพิ่มคือกราฟจะชันขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหม ถ้า a น้อยกว่า 1 นะครับ จะเป็นฟังก์ชันลด คือยิ่ง x เพิ่มขึ้น y จะยิ่งลดลง มันจะเป็น 2 แบบนี้ พอเราย้อนกลับมาดูโจทย์ อ้าว gx เป็น 2กำลัง x เกิน 1 นี่ เกิน 1 เป็นรูปนี้ กูก็ร่างกราฟเลยครับ นะฮะ ร่างกราฟปุ๊บ อ๋อ กราฟมันจะขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ นะฮะ อันนี้คือ y เท่ากับ2กำลัง x โดยที่มันจะผ่านจุดตัดตรงนี้ นะครับ ถ้าจุดตัดแกน y ก็คือ x เป็น0ใช่ไหม น้องก็แทน x เป็น0ลงไป ถ้า x เป็น0 2กำลัง0ได้1โอเคนะ จุดตัดคือตรงนี้นะครับ นี่คือกราฟของ y เท่ากับ2กำลัง x แต่เขากำหนดเงื่อนไขมาว่า x ต้องอยู่ในช่วงลบ infinity ถึง0ก็คือทางซ้ายถูกไหม ฉะนั้นกราฟมันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ นี่ฮะ เพราะว่าค่าของ x มันอยู่ตรงนี้ฮะ ค่าของ x คือลบ infinity ถึง0นะฮะ กราฟก็จะเกิดแค่นี้ น้องก็มาพิจารณาว่า โอ้ ถ้าอย่างนี้นะ ฝั่งขวาไม่นับ โดเมนของกราฟนี้ก็คืออะไรครับ โดเมนของ g มันก็คือลบ infinity ถึง0ที่เขาตั้งมาให้ ส่วน range ของกราฟ g ก็คือค่า y ดูนะฮะ กราฟ exponential มันจะลดลงมาทางซ้าย แต่มันจะไม่แตะแกน x เพราะถ้าแตะแกน x แปลว่า y เป็น0ถูกไหม แต่ไอ้เจ้า2กำลัง x เนี่ย มันไม่มีทางเป็น0หรอก น้องจะเอา2ไปยกกำลังเท่าไหร่ถึงจะได้ผลลัพธ์เป็น0นะ มีไหม ไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะลงมาแต่ไม่แตะแกน x y จึงเป็น0ไม่ได้ พอ y เป็น0ไม่ได้ มันก็คือ ช่วงเนี้ย นะครับ ช่วงเนี้ยคือ range ของฟังก์ชันนี้ แต่ไม่นับ0มันก็เลยเป็นช่วงเปิด0ถึง1แต่1เอาด้วย ทันไหมครับ น้องก็จะได้โดเมนของ g แล้วก็ range ของ g อันนี้เป็นการมองหาโดเมนกับ range แบบใช้กราฟนะครับ ไม่ได้ใช้สมการนะ สรุปตอนนี้เราได้โดเมน g เราได้ range ของ g แล้ว นะฮะสองอันนะ แล้วก็โดเมน f range f มาเช็ค choice กันนะฮะ choice ข้อที่ 1ก็ถามว่า range g เป็น subset ของโดเมน f ถูกหรือผิด range g ลองดู range g คืออะไรครูค่อยๆเอามาเทียบกันนะ range ของ g เป็นช่วง0ถึง1โดเมนของ f มี0 1ไหมมีแล้วโดเมน f ใหญ่กว่า เพราะว่าช่วงปิดเอา0ด้วยเห็นไหมครับ แต่ range g ไม่มี0แสดงว่า range g เล็กกว่า ถ้างั้นคำว่า range g เป็น subset โดเมน f ใช้ได้ เอาตัวนี้ไปใส่ในนี้ได้ เห็นไหมครับ คำตอบก็เลยเป็นข้อที่1นั่นแหละที่ถูก นะฮะ แต่เวลาน้องทำน้องไม่รู้นะว่าข้อไหนจะถูกโอ้ยรู้งี้หาแค่ตรงนี้ก็พอไม่ได้ นะครับน้องไม่รู้หรอกว่าตรงไหนมันถูก นอกจากว่าทำไปเช็คไปนะครับ ก็คือ พอน้องหา range G แล้ว แล้วก็ไปหาโดเมน F เลยแล้วเอามาเช็ค choice ที่1เลย นะครับแต่จากที่ครูทำมาเมื่อกี้น้องสังเกตไหมว่าถ้าครูวาดกราฟได้แล้วครูจะได้ทั้งโดเมนกับ range พร้อมกันนะ เพราะฉะนั้นครูไม่ได้โฟกัสเลยว่าจะต้องหาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเคนะ ถ้าดู choice ที่2 range f โดเมน g ไม่ได้นะครับ range f มันเยอะ นะครับแต่โดเมน g มันน้อยไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เยอะกับน้อยฮะ range f กับโดเมน g เห็นไหมเขาถามว่า range f อยู่ในโดเมน g ไหมอันนี้อยู่ในอันนี้ไหม-1ถึงตี้เนี่ย มันทางซ้ายอย่างนี้ถูกไหมเป็นต้นไปแต่อันนี้มันลบตี้มาถึง0นะครับซึ่งตัวนี้ครอบ0อ๋อโทษครับอันนี้-1ไปทางขวา นะครับ-1ไปทางขวาก็คือเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ตัวนี้มันคือติดอยู่ที่0มันไม่เท่ากันนะฮะแล้วมันก็เหลื่อมกันด้วยมันซ้อนกันไม่ได้แต่มีจุดหนึ่งที่ครูอยากจะชี้นะครับ ข้อ3เนี่ยเขาถามว่า f เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ไหม นี่นะฟังก์ชัน f นะกราฟ f นะย้อนมาดูนิดหนึ่ง เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ไหมครับ คำตอบคือไม่ แน่นอนฟังก์ชัน1ต่อ1คืออะไรฮะจำได้ไหมครูบอกว่าถ้าลากเส้นขนานแกน y จะต้องตัดกราฟที่เดียวอันนั้นคือเป็นฟังก์ชันถูกไหม แต่ถ้าลากเส้นขนานแกน x ตัดกราฟที่เดียวก็จะเป็น1ต่อ1บังเอิญว่าไอ้จุดเนี้ยจุด2จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ทับกันพอดีถ้าครูลากเส้นแนวนอนขนานไปปุ๊บมันจะตัด2จุด ตรงนี้ที่เดียวเลยทำให้มันไม่ใช่ฟังก์ชัน1ต่อ1โอเคนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็น1ต่อ1เนี่ยลากแนวนอนต้องตัดจุดเดียวครับ อ่ะลองไปเช็คดูแล้วกัน G ไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ได้ไง ได้ไง G เป็นแค่นี้ G ลากแนวนอนก็ตัด1ลากแนวตั้งก็ตัด1 G เป็น1ต่อ1เขาบอกไม่เป็น F ไม่เป็น1ต่อ1เขาบอกเป็น3 4ผิดไปเลย โอเคไหมฮะ อ่ะนี่ก็เป็นโจทย์ข้อที่4นะครับ ก็เหนื่อยเลย แต่ก็เข้าใจนะใช่ปะนี่เท่ากับให้เราวาดกราฟ2อัน โอเคนะข้อนี้ผ่านนะครับ